อันนี้ก็คือกั้งนะครับ กั้งผมเอาแจ้ตู้เย็นไว้ ออกช่องฟรีซมาก็จะแข็งติดกั๋นน้อย เฮาต้องมาแจ้น้ำหื้อมันละลายสักน้อยนะครับ นี่ตั๋วใหญ่ๆ เหมาะๆ แต่ว่ามันก็บ่ปอแข็งบ่ปอแน่นเต้าใดนะครับ เพราะว่ามันแจ้ฟรีซมาแล้ว นี่ แล้วหลังจากนั้นผมก็มาแกะตัดกั้งเอาเปลือกมันออกนะครับ เพราะเปลือกมันแข็ง เวลาตัดก็ต้องระวังคมตั๊นนี้พ่องนะครับ ผมผ่อมาแล้ว เขาว่าวิธีตัดนี่คือตัดตั๊นหางออกก่อน เฮาตัดตัดฮิมขอบหางจะอี้นะครับ ซ้ายตัดขวา แล้วก็ตัดขอบมันตะฮิมตั๊นนี้แหละนะครับ ตี้คมๆ เน่อ แหลม ระวังแตงมือเจ็บนะครับ ผมบ่กิ๋นหัวมันเนาะ หัวมันมีจิ๊นน้อยเดียว ผมก็เลยตัดขว้างไปเหียก่อนละ นี่เฮาก็ตัดซ้ายตัดขวา ตัดจะอี้ตึงสองข้างนะครับ แล้วเฮามาผ่อว่าวิธีต่อไปผมจะเยียะจาใด โอ้ ตกไปเหียน้อย กลับมาใหม่ อ่ะ วิธีเขาบอกว่าตัดเสร็จแล้วก็แกะออกสองข้างนี่เลยครับ แกะตึงบนตึงล่างออกมา จิ๊นกั้งมันก็อยู่ตังก๋างนี่นะครับ นี่เฮาดึงออกมา อันนี้ครับ เป๋นตั๋วใหญ่ๆ งามๆ เลย นี่นะครับ แกะเสร็จแล้ว ซื้อมาบ่เถิงโล แกะได้โลป๋าย ว่าเล่นบ่ดายนะครับ นี่หลังจากนั้นเฮาก็ต๋ำกระเทียมนะครับ จะเอาไปผัด ต๋ำแล้วหมอกแล้วก็ซั่วน้ำมัน คั่วเหียน้อย หมอกกระเทียมได้หอมๆ เมื่อกระเทียมหอมแล้วนะครับ เฮาก็เอากั้งลงไปผัด เฮาก็ผัดสักกำสักน้อยนะครับ หมอกหื้อกั้งมันสุก แต่ผมกวนแฮงไปน้อยนะ มันก็ใค่แหลวไปน้อยนะครับ นี่หลังจากนั้นผมมักพริกเผา ตี้ขาดบ่ได้เลยคือพริกเผานี่ครับ สูตรก็สูตรใผสูตรมันเนาะ นี่สูตรนี้ผมบ่บอก ความลับนะครับ นี่หลังจากใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็เท เท เทพริกเผาลงไปนะครับ กวน กวน กวนนะครับ หื้อมันได้เข้ากั๋นหื้อทั่ว หื้อจิ๊นกั้งนะครับ ได้คลุกทั่วพริกเผา ทั่วเครื่อง ทั่วพริกตี้เฮาได้ใส่ลงไปนะครับ นี่หลังจากนั้นก็กวน กวน กวนหื้อมันสุก แต่ผมใค่กวนแฮงไปน้อย มันก็เลยแหลว นี่หลังจากนั้นขาดบ่ได้เลยนี่ครับ ใบโหระพานะครับ จากโคกหนองนาตี้โฮงเฮียนของเฮานะครับ นี่ครูโยบอกว่ามันมีสองอย่างนะครับ ใบใหญ่ใบน้อย โอ้ ผมเก็บมาตึงสองอย่างเลย หอมเหมาะขนาดนะครับ ผัดเรียบร้อยแล้ว นี่หลังจากนี้ผัดเสร็จเรียบร้อยเป๋นจานี้ครับ นี่ผัดเสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานกับข้าวสวยอุ่นๆ ฮ้อนๆ เหมาะขนาดครับ